สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บ่ได้ บอกเลยว่า สุดยอดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามีโพสต์จาก ทางเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งว่าไว้จั่งซี้พี่น้องเดี๋ยวจะบอกให้ฟังเนาะ เรื่องร้องเรื่องรำพ่อไม่เคยขัด เพราะใจเขารัก ค่ำนี้มากันเยอะๆเด้อ อุ๋งอิ๋งจะอยู่เต้ยลาจนจบ ปากทาทาปากทางบ้านเก่า นะคะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีพี่น้อง คือธรรมดาอุ๋งอิ๋งสิบ่อยู่จนฮอดเต้ยลา นะคะพี่น้อง สำหรับคืนนี้ที่ชลบุรี เป็นเรื่องราวของความพิเศษเนาะพี่น้องเนาะขอพ่ออยู่จนเต้ยลาคราวนี้พ่อก็เพิ่นขอพ่อว่าจั่งใดพ่อ อ่างานมื้อนี้เลิกตีสี่อยู่ตีสี่เนาะเต้ยเต้ยลานำเพิ่นเพิ่นขอพ่อ พ่อก็เลยว่า ก็แล้วแต่ถ้าบ่เมื่อยแล้วแม่ว่าจั่งใดนะคะพ่อก็บ่ทันได้ คักใจก็ต้องถามแม่หน่อยก่อนนะคะอีหลาน้อยก็เลยบอกว่าบอกแม่ แม่บอกว่าให้ถามพ่อ พ่อก็เลยตอบว่าตามใจ นั่นหมายความว่าลงมติว่าอยู่จน จบ จนฮอดเต้ยลานะคะพี่น้องเพิ่นลงตีสี่มื้อนี้สำหรับทางผู้จัดเพิ่นแจ้งมาว่าจั่งซั้น อีหลาน้อยก็เลยอยากอยู่จนฮอด เต้ยลานะคะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่ น่าชื่นชมยินดีสำหรับอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง ให้บอกว่านับตั้งแต่ อ่าเดินทางมาเลย นะคะพี่น้อง เดินทางมาจากอุดรมาจนถึงชลบุรี นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ยาวไกลพอสมควร นะคะก็ได้มาพักช่วงตอนกลางวันนะคะ แล้วเนาะเด็กน้อยคนนี้ได้ขอพ่อขอแม่ว่าอยากอยู่จนเต้ยลาพี่น้อง เอาตั้งแต่ว่าพ่อมาฮอดหน้างานเท่านั้นล่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC มาต้อนรับหุ่มหอมเยอะแยะพี่น้อง นะคะ พร้อมกันนี่ก็ อย่าว่าแต่ไทยพี่น้องต่างประเทศก็มานะคะพี่น้อง มียูทูบเบอร์จากทาง ประเทศญี่ปุ่นพี่น้องที่เคยนำเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยไปเสนอนะคะลงในอ่า YouTube ช่องของเพิ่นนะคะพี่น้องมาจาก อ่าญี่ปุ่นเลยมาเบิดครอบครัวพี่น้องพร้อมกันนี้ก็ ในงานนะคะแม่น้อยเองก็ได้นำเสื้อ ของอีหลาน้อยมาจำหน่ายพร้อม พร้อมกันนี้ท่านใดที่ซื้อเสื้อหน้างานก็สิได้รับลายเซ็นพร้อม ชาวต่างชาติจากญี่ปุ่นเพิ่นก็อุดหนุนนำพี่น้องอันนี้ต้องถือว่ากรณีพิเศษนะคะทั้งไทยและเทศก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะสุดยอดนะคะ พร้อมกันนี้ก็ติบไม้ติบมือเยอะแยะหรือแม้แต่พ่อนนท์ ซ้อบี หรือพ่อนนท์แม่บีนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์ลูกสาวเพิ่นหนึ่งหมื่นคะแนนประมาณนั้นนะคะพี่น้อง สุดยอดนะคะพี่น้อง ให้ถือว่าจาก อ่า ร้านอ่าเสื้อไอทีเสื้อยืดเป็นผู้สนับสนุน เพิ่นถือว่าเป็นพ่อแม่พ่อฮักแม่ฮักจากทางชัยภูมิมาซั่นเพิ่นว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะ นี่คือเรื่องเล่าของอีหลาน้อย ในแต่ละมื้อละเว็นบ่ได้หมายความว่าได้ตั้งแต่กับเสี่ยนนท์พี่น้อง พ่อแม่แม่ที่มาหา หรือแม้แต่เจ็ดประจันบานพี่น้องคงจำได้นะคะ พี่น้อง เพิ่นเป็นข้าราชการ เกษียณทั้งหมดทั้งเจ็ดคนเจ็ดท่านนะคะ พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาพบพ่ออีหลาโอ้ยบอกเลยว่าอบอุ่นนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญการทำการแสดงของอีหลาน้อยมื้อนี้จัดไปจัดหนักจัดเต็มสามชุดเลยพี่น้อง ชุดแรกก็คือชุดขึ้นอ่าคอนเสิร์ตนะคะ พี่น้องสีชมพูหวานแหววนะคะ พี่น้องหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะคะ พี่น้อง แล้วชุดขึ้นฉากก็อีกต่างหากพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มอีหลีนะคะ พี่น้อง ชุดขึ้นฉากก็น่าฮักนะคะ พี่น้องแล้วบ่พอมีชุดเต้ยลาอีกนะคะ พี่น้อง นั่นหมายความว่าอีหลาน้อยใส่ชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องสามชุดมื้อนี้จัดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ที่ชลบุรีและทั่วไทยทั่วโลกได้รับเห็นนะคะ พี่น้องรับชมสุดยอดนะคะ นี่คือความน่าฮักน่าแพงของอีหลาน้อย มื้อนี้อยู่จนจบจนสอดแจ้งมาต่อไปนะคะ พี่น้องตีสี่ก็ว่าแม่นมอสอดแจ้งพุ้นละแม่นบ่คะพี่น้องสุดยอดนะคะ นี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยจัดให้พ่อพ่อแม่แม่หากท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พี่น้อง ได้มาเห็นนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยเปลี่ยนชุดสามชุดหรือยังใดจะให้กำลังใจอีหลาน้อยแบบใดนะคะคอมเมนต์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ พี่น้อง แล้วก็ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ด้วยพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ ที่ให้ความกรุณากับทางช่อง และแน่นอนที่สุดว่าถ่ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพ่นนะคะ พี่น้องเบิ่งจนจบถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องที่เพิ่นให้ความกรุณากับช่องของแอดเพ่นนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงคนลือ เจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จ้างดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเดือนจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้เราอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ